ผู้ชมคะท่ามกลางเรื่องของมาตรการคุมเข้มก่อการร้ายทั่วโลกนะคะแต่ว่ายังคงมีเหตุการณ์ร้ายช็อกโลกเกิดขึ้นหลายครั้งและก็ติดต่อกันค่ะต้องบอกนะคะว่านี่เป็นโจทย์ใหญ่ของผู้นำประเทศยักษ์ใหญ่แล้วค่ะที่ต้องหาทางแก้และก็รับมือให้ได้วันนี้ค่ะเราจะไปเจาะลึกกันก่อการร้ายป่วนระบบเดินทางทั่วโลกติดตามรายงานชิ้นนี้ค่ะ
กลุ่มก่อการร้ายหลายกลุ่มในหลายประเทศยังคงปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องแม้หลายประเทศจะมีการกรองข่าวอย่างละเอียดยิบมีมาตรการป้องกันภัยอย่างแน่นหนาและคุมเข้มการเข้าออกประเทศอย่างจริงจังหวังสกัดผู้ไม่หวังดีเหล่านี้อย่างกรณีของสหรัฐที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ลงนามในคำสั่งพิเศษระงับการเดินทางเข้าสหรัฐของพลเมืองจากหกประเทศที่มีประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามเป็นเวลา เก้าสิบ วัน ในคำสั่งพิเศษของประธานาธิบดีฉบับใหม่นี้ได้ลบชื่ออิรักออกจากรายชื่อประเทศที่สั่งห้ามพลเมืองเดินทางเข้าสหรัฐ หลังจากบรรลุข้อตกลงมาตรการตรวจสอบวีซ่าเพิ่มเติมแต่ยังคงรวมถึงการสั่งห้ามผู้ลี้ภัยเดินทางเข้าสหรัฐเป็นเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเหมือนเดิม โดยให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคมเป็นต้นไปเพื่อลดความยุ่งยากในการเดินทางเนื่องจากคำสั่งฉบับก่อนหน้าที่ถูกศาลรัฐบาลกลางสั่งระงับทำให้เกิดความสับสนและมีการประท้วงตามมา จากนั้นกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของสหรัฐก็ออกคำสั่งใหม่ห้ามผู้โดยสารในเที่ยวบินสู่สหรัฐจาก แปด ประเทศนำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆยกเว้นโทรศัพท์มือถือเข้าไปในห้องโดยสาร อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ห้ามพกพาขึ้นเครื่องตามคำสั่งส่วนมากเป็นอุปกรณ์ขนาดใหญ่เช่นคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปแท็บเล็ตกล้องถ่ายรูปเครื่องเล่น ดี วี ดี และเครื่องเล่นเกมต่างๆ คำสั่งดังกล่าวเป็นมาตรการเพื่อความปลอดภัยชั่วคราวหลังหน่วยข่าวกรองของสหรัฐซึ่งสืบข่าวในต่างประเทศพบเบาะแสความเป็นไปได้ในการก่อการร้าย โดยคาดว่าเที่ยวบินที่จะต้องปฏิบัติตามคำสั่งใหม่นี้เป็นของ เก้า สายการบินซึ่งมีเที่ยวบินสู่สหรัฐจาก แปด ประเทศในภูมิภาคตะวันออกกลางและแอฟริกาเหนือ หลังจากสหรัฐออกคำสั่งดังกล่าวได้ไม่กี่วันอังกฤษก็มีคำประกาศลักษณะเดียวกันโดยยืนยันว่าอุปกรณ์ที่ถูกห้ามประกอบด้วยคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปแท็บเล็ตเครื่องเล่น ดี วี ดี และโทรศัพท์ที่มีขนาดใหญ่กว่าโทรศัพท์มือถือปกติหรือที่มีขนาดยาว สิบหก เซนติเมตรกว้าง เก้าจุดสาม เซนติเมตรและหนา หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร คำสั่งดังกล่าวส่งผลให้ผู้โดยสารของเที่ยวบินขาเข้าประเทศอังกฤษทุกเที่ยวบินที่เดินทางมาจาก หก ประเทศได้แก่ตุรกี เลบานอน จอร์แดน ซาอุดิอาระเบีย อียิปต์ และตูนิเซีย จะไม่สามารถนำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้ขึ้นห้องโดยสารของเครื่องบินได้แต่สามารถนำอุปกรณ์ดังกล่าวใส่ในกระเป๋าสัมภาระเพื่อโหลดใต้ท้องเครื่องได้ ถึงแม้จะมีมาตรการป้องกันแน่นหนาหรือมีข่าวกรองที่เชื่อถือได้มากแค่ไหนสุดท้ายก็เกิดเหตุไม่คาดฝันที่ช็อกคนทั้งโลก เพราะเกิดขึ้นในใจกลางกรุงลอนดอนที่ได้ชื่อว่ามีระบบรักษาความปลอดภัยแน่นหนามีการกรองข่าวที่มีความแม่นยำและเชื่อถือได้มากที่สุดจากเหตุโจมตีบริเวณรอบรัฐสภาอังกฤษทั้งการใช้รถยนต์พุ่งชนและใช้มีดเป็นอาวุธทำร้ายเหยื่อเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต ห้า รายบาดเจ็บ สี่สิบ ราย หลังจากเกิดเหตุไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกลุ่มติดอาวุธรัฐอิสลามหรือว่า ไอ เอส ก็ออกแถลงการอ้างว่าอยู่เบื้องหลังเหตุรุนแรงในลอนดอนแถมบอกด้วยว่าผู้ก่อเหตุที่ถูกตำรวจวิสามัญนั้นเป็นนักรบของกลุ่มตนด้วยแม้ว่ารัฐบาลอังกฤษยังไม่สรุปอย่างเป็นทางการว่าเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นเป็นการก่อการร้ายก็ตามล่าสุดคือวันที่ สาม เมษายนเกิดเหตุระเบิดสองที่บริเวณสถานีรถไฟใต้ดินเซนยาบอชชาดและจุดใกล้กับสถานีรถไฟใต้ดินสถาบันเทคโนโลยีซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กประเทศรัสเซียส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สิบสี่ รายบาดเจ็บ สี่สิบเก้า รายโดยผู้ก่อเหตุชื่อนายอักบาจอนดีจาลิลอฟอายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ปีเกิดที่เมืองออสทางตะวันตกเฉียงใต้ของกีคิสถานและถือสัญชาติรัสเซียด้วย